มาบ้านคุณนายไหม ไปดูมาเร็วมาเร็ว เปรี้ยวมาเร็ว มาดูสวนคุณนายไหม สวนพลู สวนพลูส่งต่างประเทศนี่ครับ มาที่เกาะใหญ่วันนี้ มาดูสวนพลูคุณนายไหม ใบเติบจังนะ เอาคุณไม่ทำแกซ่องล็อกเองเหรอ ทำแกซ่องล็อกเองนะ เอ้ยไม่ทำไมเต็มอ่ะ
นั่นแหละเขาเคยขยายบวน ไปเอายอดของเราเนี่ยใช้นี่เก็บเหล็กเก็บเหล็กว่าเลยนี่
นี่เจ้าของกิจการพันล้าน
นี่เก็บเหล็กว่าอะไรนี่ใช่ไหม ใบนี้อาจารย์สิใบไม้สักนิดก็ไม่ได้นะตรงนี้นิดเดียวก็ไม่ได้
อ๋อเขาไม่เอาอ่ะ นี่ก็ไปส่งไปไหน
ไต้หวันค่ะ
ไต้หวันเหรอโอ้ยแต่ไปเติบจังเนาะ
เขาไปกิน ไปโตไปเยอะกว่านี้เลย
ไอ้ยาเลยตา นี่มันจะไม่พลูเลยอ่ะ
นั่นเลย แล้วดินเด็กก็ย้ายดินดีมันย้ายนี่
ยาสมบูรณ์จังนะ
ใช่
นี่หน้าพลูจะเป็นลายๆนะ
ขยายตรงนู้นขยายไปลาวเลยนี่ มีจ้างเขาตัดยามในนั้นที่
บายแมท
เข้าไปกินข้าวก่อนไป
กินข้าวอ่ะเพิ่งกินมาเด็กวัดเดียวนอกมา นี่มาเดินรอบก่อนไงล่ะหมาคงกินไม่มีคงเลย นี่ใบพลูบ้านกูใหม่
เก็บแล้วนี่ที่มานั่น
เก็บไปแล้วตอนนี้โลละ50 บาท ยาวเหมือนนะ ก็กูเป็นที่เยอะไหม
สวยงามเห็นไหม
ช่วยจัง
ในกลุ่มผู้วันก่อนนะฮะเนี่ยเขามาช่วยยกลังค่านี่ให้แล้ววันก่อนทำเองแม่ทำเองนึกมันลุงลิงลุงลิงอยู่ตำเลยถึงมีเขา ผู้อำนวยการเขาตัดเตรียมทอเตรียมอะไรมาเองหมดเลย <laughs> ถึงเขามาถึงตั้งดูมาสร้างคนปีน ตัดเรียบร้อย
เข้ามาช่วยอ่ะ
เขามาช่วยในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะ
เก่งนะ
นี่จ้ะ
นี่
จริงจริง จริงจริงจริง
เกษตรครอบครัว
จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ
พลูนี่ส่งประเทศไต้หวันเหรอ
ไต้หวัน
นี่แม่ที่กูไต้หวันกินเหรอ
กินแรงงานพวกโมแรงงานโม
อ๋อมั่วแรงงานมั่วพม่าจ้ะ
แรงงานพม่า เฒ่าแก่
ตำนี่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ตำหนิเอาไม่ได้ ต้องเป็นแบบนี้
ต้องสวยๆแบบนั้นอ่ะ ใหญ่มาก
ใครสนใจปลูกพลูนะ ได้เลย แต่แสดงว่าเชิงแซ่ไม่เหมาะกันปลูกพลู
ใช่ดินเหนียว
สรุป มันต้องเป็นดินเขาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นเขาชอบพลูนี่ชอบดินทราย
ใช่
ชอบดินทรายหรือว่าล้วนปนทราย ทรายมันชอบ ไม่ชอบขี้ไก่
ชอบขี้ไก่อันนี้พวกขี้ไก่อันนี้ข้างหลังนี่ ขี้วัว
ขี้วัวลงไป อีกหกรอบแล้วถึงขี้ไก่อีก
นี่เก็บไปแล้วนะครับ
แกปั้นเสาเว้นเสาเสาเว้นเสาเก็บ15 วันเก็บที่
โอ้นี่ครูไม่สามารถปลูกได้อีกเยอะแยะเลยนะนี่
เดือนหนึ่งเก็บได้2 หนอ่ะ
มีพื้นที่ว่างอย่างเยอะเลย บายแหละคุณนายหน่อยประจำไรเลย
ถึงพอแกว่างๆแกก็เดินมาเนี่ยแกพอกนะนี่แกทำเองนี่ เบื้องนี่ไปเจอโรงเรียนดิไปเจอที่ไปข้อเจอโรงเรียนกระแสสินมาก็เลยมาที่พีเอสมาบอกเลยว่า
อ่า
เอามาไอ้นี่ตินั่นลังคา
อ่าก็
เขาไป
ตรงกลางกัน
ถึงทำเองเพ่นั้น ทำเองเพ่หลบเท้าไม่ทำ ใต้หลวงโพสอย่างเดียว
ลูกสาวสวยอย่างเดียวตกลง
ไม่เอามึงเต่าแต่หมูหรอก กับโปรโมทให้แม่เข้าใจไหม
<laughs> เออประชาสัมพันธ์เลยอ่ะห้าแนวรวม
เออ จังจกถึงซ่องที่จังก็ แก
<laughs>
ยาก็อย่างนี้ยาก็จ้างก็ตัดเหรอนี่
โอเค โน่นมีอีก
มีมะพร้าว
ชีวิตสาวสวนอย่าบายใจ
เออนั่นแหละ คล้ายๆลูกคอนลูกคอนมั่งลูกพร้าวมั่ง
นี่นะออยรอบเล่นไปเลย
เนี่ยไว้ถ้ามารอไปที่ว่ามีแบบว่า ถ้าเป็นสุ่มนี่หมายสุ่มนางเล่น
เล่นดีอะทีนี้
เฮ้ยทีนี้ดินมันโม่กับลูก
ไป
เออ
จะจิตเอาไปแล้ว
ใบตาเต้นเลยนะใบตาต้องใบมันเล่าอ่ะ
อันนี้ก็เยอะเลยนี่เหล็กนู้น
นี่เก็บแล้วเลย
นี่ไรโยเอ้นี่มันก็ไม่มาเล่ที่ใช่ไหมนี่ตั้งขนาดไหน
โต
นี่เก็บแล้วเลย
ไอ้นู่นปิดว่าหมด
นี่ดีขึ้นมานิดนึงแล้วเลยแค่ที่ยาเลย
ปั้น ปั้นดี
โอ้
ที่จริงย่อเนี่ยเลย
ได้ปุ๋ยดีดินดี
ย่อเนี่ยไม้ถึงเหมือน
เนี่ย
แบบนี้ใจแต่เยียดจะเร็วลูก
โอ้ถ้ามันเละถ้าต้นมันลูก
สมาชิกกลุ่มปลูกพลูส่งต่างประเทศมาเยี่ยม
โยก็เก็บไปเอาไปเละลูก
มาชม การปลูกพลู
นั่นเลยยอด
กิจการก็ได้กิจกรรมครอบครัว
เนี่ย เนี่ยนี่ตอนนี้พอติดแค่นี้ไปตอนนี้แล้ว
รอบละ 10 โล 20โลก็โอเคนะครับโลตอนนี้ 50บาท
พอยอดนี่เห็นไหมนี่ยอดใช่ไหม
ของครูไหม
นั่นไปตอนนี้เก็บได้แล้วเนี่ย
เก็บหมดเลยพี่ไม่ไหว
นี่ได้ยาเลยนี่
ไอ้นู่นนู่นมันตัวเราไม่ด่านู่น
นะ
ตัวเป็นเรา
เนี่ยอยู่
ต่อเขาปฏิมาเขาไม่ตรงนั้นไม่
เกิดไม่เป็นนี่เลย
นั่นเลยนั่นเลย
ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ดินด้วยถ้าเกิดว่าดินไม่ดีเนี่ยก็ ใบก็จะเล็กถ้าดินดีใบสวย อันนี้เป็นกลุ่มเขาก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วส่งต่างประเทศนะครับ ใบโตมากเลยดูนะโอ้โห แต่ว่าต้องไม่มีตำหนินะครับก็ต้องฉีด ดูแลอย่างดี ส่งประเทศไต้หวัน เอาไปให้ คนไต้หวันที่ เห็นว่าคนไต้หวันก็ไม่ได้กินนะคนที่มาจากต่างประเทศมาใช้แรงงานก็จะกินกัน เดาว่าจะเป็นพม่าศรีลังกา
ซุ้มกาแฟ
<laughs> ใช่ รุ่นเด็กเดียวมาแต่แคนยอนก้นน้อย
คนมันนั่นแหละ
เบื่อเบื่อนะ
คนเบื่อเลยเนี่ยเล่าก็เบื่อ
ทีเดียวจบมาดูนกกันมาดูนก ดูนกกระตุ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 ก บ้านนี้มีนก จะบานบางจะบานว่างเกินเหมือนวันหนึ่งเนียงนก
เนาะ สบายใจ
มีความสุขกับเจ้าบาน
มีความสุข คนแก่แม่
นี
เด็กๆไม่ชอบกัน่
อาเจอาเจอาเจ
ร้านนั้นร้านว่าถึงป้าใหม่หนูจะเป็นยูทูบเบอร์ว่ะ บอกนึง <laughs> หนูจะขายนกว่ะ
เออเอาแต่
เออเอาจากเนี้ย
นี่เราโทษไก่ไก่นะคล้ายนะไก่อะได้คล้ายอ่ะแต่ว่าตัวนี้ตัว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ให้วิวอยู่ ละวันนี้พักผ่อนบ้านครูไหมมานอน คลายเส้น ด้วย เก้าอี้
นวด
ไฟฟ้านวด
เก้าอี้นวดไฟฟ้า
เก้าอี้นวดไฟฟ้า ใช่อยากรับ เมื่อกี้นาทีอ่ะนี่ อ๋ออ๋อเหลือ2 นาทีแล้ว
มันตั้งได้15 20 25 30
อ๋อ
นี่ก็บอกว่าไม่ควรซับไม่ควรเกิน30 นาที
ต่อครั้ง
มันมากับร่างกายเกินนั่นคือ30มันปล่อยได้
ไปเน้นมากเลยไม่ดี
ใช่
เล่นบีบเท้าด้วยนะ มันบีบเท้าปึ๊บคลายปึ๊บคลายนี่ก็บีบเล่น นะ เดี๋ยวเข้าไปใหม่
ปูทะเลเนื้อผัดพริกไทยดำครับ
เข้าไปใหม่
ประมาณสัก7 ขีด
มันเป็นลม ใช้พลังลมบีบแต่ว่าที่ก้นที่หลังมันมีลูกกลิ้ง
ข้าวผัดปูครับ
นวด
อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา
เหมือนที่เราเคยเห็นที่เขานวดเครื่องนวดไฟฟ้าทั่วไป
ทานง่ายครับเนื้อปูผัดพริกสด
แม่ได้วิดีโอ
สบาย
ก้อนแค่นี้เองกันเชียง
รีวิวสินค้า ของท่านอำนวยการ ท่านผอ.มาในซ้ำเรื่องเลยนี้ ครูนอก เก้าอี้นวด นี่ครับวันนี้มาเที่ยวบ้านครูไหม มาดูสวนพลู เลี้ยงนกนี่ครับเก้าอี้นวด ของแม่ครูไหมครับ มาพักผ่อนวันนี้วันอาทิตย์มางานบวชเขาแล้วก็มางานกฐินแล้วก็มาแวะแคนยอนใช่ไหม แวะแคนยอนแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วจะได้กินข้าวบ้านนี้ หลังจากกฐิน เอาแกงวัดมาแล้วไม่ต้องกลัว เจ้าบ้านแกงไก่แล้ว แกงคั่วไก่ ไปกินข้าวก่อนนะครับลาไปนะครับสวัสดีครับ